มาแล้วกับเช้าวันใหม่ กับบนบนคนสู้ชีวิต
เริ่มต้นใหม่เลยนะนี่
ครับผมเริ่มต้นชีวิตใหม่
ใหม่เลยอ่ะ ใหม่จริงๆเลยนะเนี่ยพวกเราเนี่ย
กับวันใหม่ นะครับก็มาขายตลาดนัดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆทุกคน
ทั้งเริ่มต้น ตัวใหม่ทั้งเริ่มต้นทำตัวใหม่เลย
ครับจะปีใหม่ปีเก่า
เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม <laughs> สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือจิตใจ
เหมือนเดิมจ้า
นะครับ
โอ้ยกาแฟอยู่นี่
มีกำลังแรงใจต่อสู้ต่อไปนะครับทุกคน ลูกค้าประเดิมรายแรก
ได้หยุด
รายแรกเลยแล้ววันนี้
ได้หยุดไหมคะเนี่ยได้หยุดไหม
<laughs> รายแรก เงียบ
หยุด
อ๋อ
มาหยุดไปสามวัน
อ๋อ เนี่ยเพิ่งจะรู้
เหลือสองวันก็หยุดอีกแล้ว
ดูเงียบซิบเลยดิ
เออใช่ ไปมามันหมดตังค์กันอ่ะ
ใช่
แมงดาสอง ปลาย่างหนึ่ง
ตรงกาว่าจะบอกของมันของดีหรือ
ไม่รู้ว่าจะมัดของดีนะ
จัดของไม่ถูกเลยตอนแรก
เอาหนูครกด้วย
สามร้อย
ขอบคุณครับ ก็ต้องรอดูเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็น การเปิดงานครั้งแรกเนาะ ก็ต้องรอลูกค้า นี่อะไรอย่างนี้แหละครับ ทุกคน ก็จะเงียบประมาณนี้แหละครับผม กำลังนับรายที่สอง
เอา
<laughs> รายที่สองของลูกค้า
เนี่ยเวลาเพิ่งจะมาสองคนเนี่ยพี่เอ้ยพี่เอ
เออโอ้ยผ้
นี่
ย
มมาทุกวัน
ต้อง ต้องจับวิดีโอไว้ก่อน
ผมเนี่ยยิ่งมาทุกวันทุกวันแม่ค้ามาหลำมาแหลม
<laughs> เออ เออ
ยิ่งหนักกว่านี้อีกเนาะ
เออ
อันนี้ก็คืออย่างเนี้ย
วันนี้คงจะดีกว่าเดิมมั้ง วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของการทำงาน
เออวันนี้วันเริ่มต้นเนาะป๋าเนาะ
เอ่อ น่าจะมีการ
ขอให้ป๋าขายดีๆหมด
เอ่อ
ส
เร็วๆ
ครับ
ขอให้
า
ขอบคุณครับ
ร่างกายแข็งแล้วก็แรงด้วยนะป๋านะ
ครับผม
ไม่ใช่แข็งอย่างเดียวไม่มีแรงก็ไม่ได้นะป๋านะ
สา
เราอายุมากสิ่งที่เราอยากได้ก็คือสุขภาพไป
<laughs> ใช่
จ้า
บางทีเงินทองหาไปก็
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
บางทีมันก็อยากได้ทุกคนแหละ
ใช่
แต่ว่า บางทีเราอายุมากตื่นมาก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยคานก็โอ้ยเห็นไหมดูข่าวเมื่อวานเนี่ย
ใช่ อ่า
ไอ้กินไปกินมาไอ้คนหนึ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวยาวๆติดคอยังเอาทันอีกคน
เออ
เออ
หนึ่งกินหมูดิบดิบ
เออ
กินไปกินมา ติดคอตายคาที่
นั่น
ไอ้กันนะกันหนาความรู้ทุกวันนี้เนาะแปลกๆก็
ไม่มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมนี่ยังเป็นเลยป่ะ
โยม
เออ
บางทีกินไปน่ะคล้ายๆว่าเราเรานึกถึงตอนที่เราเป็นวัยรุ่นอย่างคนอย่างอย่างน้องเขาเนี่ย
อืมอืม อืม
กินมันก็ดันก็นึกว่ามันจะดันลงดันลงที่ไหนเนี่ยมันไม่ดันป่ะ
อืมมันดันขึ้น
มันกระจุกที่คอ ไม่ลง
มัน ปวดจะตายแล้วเนี่ย
มันต้องเอามันไม่ถึงมันต้องเอาน้ำตั้งไว้
ไอ้ที่คนแก่คนแก่เขาก็ไอ้คนแก่ก็บอกว่ามันกินน้ำไม่ลงไงนี่แหละแต่มาปะทะ
ใช่
เวลาเรากิน
ผมเนี่ยบางทีนะผมกินไม่ลงผมต้องขี่แมงกะไซให้มันกระจับกระยอกลงอย่างเงี้ย
เออ
เออเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
มันแก่แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมก็นึกแต่ก่อนคุยกับปู่กับย่า
เออ
หัวเราะเยาะเขา
อืม
จริงๆแล้วทำไมเขาต้องเอาน้ำมาวางมันถูกกับตัวเอง
ใช่เวลากินข้าวเนี่ยจะสอนลูกเราเวลาเขากินข้าวไม่กินข้าวเอาน้ำมาเตรียมไว้เลย
ใช่ต้องเอาน้ำไปเลยทำไมทำไมพวกทำไมคนแก่ถึงเป็นโรคไขมันเยอะเพราะอะไรเพราะไปกินธรรมดามันไม่ไหล
เออ
เราต้องกินอะไรที่มันเป็นมันอะนะ
ใช่ใช่ใช่
เออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ผมถึงรู้ว่าเออผมจะลองแก่ดูทีนี้ถ้ามันไม่ดีจะเอาคืน
อืม นี่ เออ
มันแก่แล้วเอาคืนใครไม่มีใครเอาเลย
นี่ เออ <laughs> เออ
เอาจริงๆนะ
เออ
จริงจริงจริงยอม
ผมบอกผมจะลองแก่ดูตอนนี้หกสิบกว่าแล้วเออลองแก่ดูเขาจะไปหาเขาไปคืนใครใครก็ไม่มีใครเอาเลย ไม่มีใครเอาสักคนเลยบอกกูไม่เอาหรอก
เอาฟันปวดไปด้วยเด้อ นี่ปวดแทบตายแล้วเนี่ย
เยอะๆปวด
จะเดือนหนึ่งแล้ว
ปวดปั้นนะ ทำไมไม่เอายาสีฟันผมมาลองใช้ดู
จะใช้ของอะไรอ่ะพ่อ ของบุญมา
ของผม